สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายสามคุณหมอเข้ามาฉีดวัคซีนให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆตอนแรกคิดว่าจะฉีดให้น้องแมวทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ แต่พอดีว่าจับลูน่าไม่ได้นะคะ ลูน่าไปซ่อนไหนไม่รู้ก็เลยหาลูน่าไม่เจอนะคะ ก็เลยฉีดให้น้องแมวทั้งหมดหกแล้วก็น้องหมาหนึ่งนะคะ เคอร์บี้นะคะ วันนี้จะบอกว่าผ่านไปได้ด้วยดีไหม ก็ด้วยดีนะคะ <laughs> เพียงแต่ว่า เอ่อ น้องแมวค่อนข้างมีอาการตื่นนะคะ ตาหวานฉีดคนแรกเลยนะคะ แม่ไม่ได้ถ่ายตาหวานเพราะว่าแม่เป็นคนจับตาหวานนะคะ ตาหวานขู่อย่างหนักเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นก็มาเป็นพี่เปาถุงเท้าขาวตัวเล็ก เคอร์บี้ แล้วก็ลาเต้นะคะ แล้วคนที่แผลงฤทธิ์มากที่สุดก็เป็นถุงก๊อบแก๊บนะคะ จับยากมากนะคะ ขู่ตลอดเลย แล้วก็ระหว่างฉีดยาก็ฉี่ราดเลยนะคะ <laughs> คงจะ คงจะกลัวน่าดูนะคะ อันนี้ลาเต้นะคะ แล้วก็เสียดายที่ลูน่าไม่ได้ฉีดยาอยู่คนหนึ่งนะคะ เพราะว่าหาน้องไม่เจอจริงๆนะคะ จังหวะคุณหมอมาฝนตกพอดีด้วยค่ะ ก็เลยค่อนข้างแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในการตามหาน้องแมวนะคะ อันนี้คือถุงก๊อบแก๊บนะคะ ดุมากเลยนะคะ ถุงก๊อบแก๊บคราวนี้นะคะ แม่ใส่กรงสองชั้นยังเอาไม่อยู่เลยนะคะ แต่ปรากฏว่าคนที่แผลงฤทธิ์มากสุดกลายเป็นตาหวานนะคะ ตาหวานเนี่ยค่ะ กลัวเข็มค่ะ กลัวคุณหมอกลัวฉีดเสร็จแล้วนะคะ ค่อยแผลงฤทธิ์นะคะ ขู่ตลอดเลยแม่เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะ ไปแอบซุกอยู่ในผ้าห่มลูกชายนะคะ ไม่ยอมให้แม่จับเลยนะคะ แม่เข้าไปใกล้เขานิดนึงก็ได้แผลมาที่ข้อมือหน่อยนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สบายใจว่าเด็กๆได้ฉีดยากันนะคะ ค่าใช้จ่ายวันนี้ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนะคะ แม่ขอดูสักนิดนึง แม่เองก็จำไม่ได้ สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ จริงๆก็ต้องเกือบ สามพัน พอดีลูน่าไม่ได้ฉีดยาก็เลยลดลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เมตตาเด็กๆ ขอบคุณเป็นพิเศษนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่นิวซีแลนด์นะคะ ที่กรุณาสนับสนุนค่าใช้จ่ายน้องๆนะคะ